สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการปิดเทอมของดิฉันนะคะ พรุ่งนี้ดิฉันก็จะปิดเทอมเอ้ยวันนี้ดิฉันปิดเทอมแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องไปโรงเรียนนะคะ และพรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดของเพื่อนดิฉันนะคะ ดิฉันก็ว่าจะทำ ยำเป็นของวันเกิดให้เพื่อนนะคะ ไม่มีเค้กค่ะ ให้แต่ยำค่ะดอก ให้แต่ยำนะคะ เค้กของไกลตัวค่ะ ยำของใกล้ตัวนะคะ นะคะ 4 ตุลา 2555 นะคะ ฮะ นะคะ ก็รู้สึกดีอะค่ะ ดิฉันก็จะพยายามทำคลิปทุกๆวันนะคะ เพราะเป็นวันปิดเทอม คือวันไปโรงเรียนไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ถ้าเกิดวันปิดเทอมอ่ะก็อาจจะทำบ่อยนิดนึง หรือไม่บ่อย ก็ช่วยกดใจกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์อ่ะ กดติดตาม กดคอมเมนต์บ้าง หรือถ้าเกิดมัน กั้นการมอง เอ้ย การ คอมเมนต์ก็ ไม่ต้องคอมเมนต์แต่กดใจและติดตามให้ด้วย โอเคนะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ